จะเป็นยังไงเมื่อชายหนุ่มอินเดียผู้น่าสงสารติดอยู่บนตึกร้างสูงมากกว่า 35 ชั้น ไม่มีแม้แต่น้ำหรืออาหารให้กิน เขาต้องหาทางเอาชีวิตรอดไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงเมื่อต้องติดอยู่บนตึกร้างเพียงลำพัง สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Trapped ภาพยนตร์ปี 2017 เปิดเรื่องขึ้นมาพบกับชาวย่าหนุ่มหล่อมาดเข้มคิ้วหนาตาลึกบะปึกกะง่าวชายหนุ่มผู้ที่ทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์ในบริษัทแห่งหนึ่งณประเทศอินตาลเดีย เขาแอบชอบผู้หญิงที่เป็นเพื่อนร่วมงานอยู่คนหนึ่งเธอมีชื่อว่านูลี พระเอกของเรามักจะแอบมองเธออยู่เสมอในตอนทำงาน ชาวย่าเป็นคนขี้อายแต่สุดท้ายเขาก็รวบรวมความกล้าเพื่อกดโทรศัพท์ซัมซุงฮีโร่ไปหาเธอ และทั้งสองเนี่ยก็ได้คุยกันอย่างสมใจสักที และเหมือนว่านูรีก็ตกหลุมรักชาวย่าอยู่เช่นกัน ไอชาวย่าก็เป็นผู้ชายที่ขี้อายไม่กล้าชวนผู้หญิงไปออกเดทจนนูรีเนี่ยต้องออกปากเป็นคนชวนไปเดทแทน พอตกเย็นมาพวกเขาทั้งสองก็ได้พากันไปออกเดทซื้ออาหารที่ตัวเองชอบมากินด้วยกัน และต่อจากนั้นก็พากันไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ก็คุยกันสัพเพเหระดูแล้วมันช่างมีความสุขซะเหลือเกิน แต่ทว่านูรีก็ได้บอกกับชาวยาว่าอีก2 เดือนเธอกำลังจะแต่งงานแล้วนะ ซึ่งนั่นก็ทำเอาพ่อหนุ่มมาดเข้มของเราช็อกไปอีกหนึ่งแมตช์แต่ยังโชคดี นูรีก็ได้บอกว่าเธอนั้นโดนพ่อแม่บังคับให้แต่งงานกับคนที่ไม่ได้ชอบ ซึ่งนั่นก็แปลว่าชาวยายังมีเวลาอีก2 เดือนสำหรับการคบหาดูใจกับนูรี ซึ่งนั่นก็ทำให้เขากลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง เวลาก็ผ่านไปทั้งสองก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข เปรียบเสมือนกับว่าโลกใบนี้มีเพียงแค่พวกเขาทำกลางดอกลาเวนเดอร์ ชาวยาจึงรีบตัดสินใจที่จะพานูรีไปดู Netflix ที่อพาร์ตเมนต์ด้วยกัน2 ต่อ 2 พอเปิดเข้าไปในห้องก็พบกับ roommate อีก 3 คนที่กำลังหลับฝันดีอยู่ ซึ่งพวกเขานั้นก็หารค่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันทั้งหมด ทั้งคู่ก็ได้พากันแอบย่องเข้าห้องไปอย่างเงียบๆ ต่อจากนั้นทั้งสองก็เริ่มใส่กันอย่างสะบั้นหันแหลก แต่นูรีก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเธอนั้นใกล้จะแต่งงานแล้วทำแบบนี้มันจะดีหรือชาวยา ชาวยาก็ได้ขอให้นูรีเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันซะ แต่ถ้าว่านูรีเธอก็กลัวว่าพ่อแม่ของเธอนั้นจะรับไม่ได้ถ้าต้องเข้ามาอยู่อพาร์ตเมนต์ที่หารกันอยู่กับพวกผู้ชายจำนวนมาก โดยความคลั่งรักของชาวยาเขาก็สัญญากับนูรีว่าเขานั้นจะหาอพาร์ตเมนต์ห้องใหม่ในเร็ววัน แล้วก็จะได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และในวันต่อมาชาวยาก็ได้พยายามติดต่อหานายหน้าที่ปล่อยให้เช่าอพาร์ตเมนต์แต่ความซวยก็เข้ามาเยือนอีกครั้ง เพราะว่าไปที่ไหนอพาร์ตเมนต์ก็เต็มไปซะหมด แถมบางที่ก็ราคาแพงอีกซะด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวยาเนี่ยเงินไม่พอที่จะไปเช่ามันอยู่ แต่ในระหว่างที่ชาวยากำลังพยายามคุยต่อรองกับนายหน้า ก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งแอบได้ยินสิ่งที่ชาวยานั้นต้องการมัน เขาก็ได้วิ่งตามชาวยาไปเพื่อเข้าไปพูดคุยสักหน่อย ชายคนนั้นก็ได้บอกว่าเขารู้จักอพาร์ตเมนต์อยู่ที่หนึ่งซึ่งราคามันก็ไม่แพงมาก สามารถจับต้องได้ เมื่อชาวยาได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกมีหวังอีกครั้งหนึ่ง ชายแปลกหน้าก็ได้พาซิ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจเพื่อไปดูอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น พอไปถึงก็พบกับตึกสูงเสียดฟ้าที่ดูเหมือนว่าจะยังสร้างไม่เสร็จดีนัก ทั้งสองก็พากันไปขึ้นลิฟต์ ชาวยาก็ได้ถามกับชายแปลกหน้าว่าทำไม ราคามันถึงถูกจังเลยชายแปลกหน้าก็ได้บอกว่าตึกนี้มันถูกสร้างและดำเนินการมาใกล้จนจะเสร็จแล้วแต่ทว่าตัวตึกมันไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายจึงทำให้ตึกนี้เปิดให้เช่าไม่ได้นั่นเองและเขาก็เป็นผู้ดูแลตึกนี้ด้วยเช่นกันครับชาวยาก็เริ่มมีความกังวลกันไปใหญ่แต่พอชาวยาได้เข้าไปดูห้องก็เท่านั้นแหละความคิดก็ถูกเปลี่ยนไปในทันทีภายในห้องมีเฟอร์นิเจอร์ที่ครบพร้อมไปซะหมดและยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามบรรยากาศดีซะด้วยสุดท้ายชาวยาก็ตัดสินใจที่จะเช่ามาในทันทีในเวลาต่อมาชาวยาก็ได้กลับมาเก็บของที่อพาร์ตเมนต์เดิมที่เขาเคยอยู่และเขาก็ไม่ได้บอกเพื่อนร่วมห้องว่าตัวเองนั้นได้ย้ายออกแล้วอีกด้วยเขาอ้างว่าแค่กลับบ้าน 2-3 วันก็เท่านั้นแหละจากนั้นชาวยาก็ได้มาที่อพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ของเขาเขาเริ่มทำความสะอาดและจัดแจงของในห้องให้เป็นระเบียบก่อนที่จะล้มตัวลงไปนอนด้วยความอ่อนล้าชาวยาหวังจะเซอร์ไพรส์นูรีในวันพรุ่งนี้เธอต้องประทับใจอย่างแน่นอนพอหนุ่มคนนี้ก็คิดไปซะไกลเลยทีเดียวแต่ก่อนที่จะราตรีสวัสดิ์ชาวยาก็ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ของตัวเองไว้ข้างๆที่นอนหวังว่าตื่นมาพรุ่งนี้แบตคงจะเต็มให้ตื่นมารายสวัสดีวันจันทร์ได้เมื่อนอนหลับลงไปจู่ๆไฟก็ดับลงไปพร้อมกับชาวยาที่ good night ไปแล้วนั่นเองตกเช้ามาชาวยาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดที่สาดส่องเข้ามายังภายในห้องเขาพบว่าแบตโทรศัพท์มันชาร์จไม่เข้านี่หว่าจึงรีบชาร์จเข้าไปใหม่แล้วก็รีบไปเข้าห้องน้ำในทันทีแต่ความซวยก็เข้ามาเยือนชาวยาอีกครั้งเมื่อไฟและน้ำถูกตัดไปแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาชาวยาก็ได้เอาน้ำเปล่าที่มีอยู่ภายในห้องมาใช้แปรงฟันแทนน้ำประปาซะก่อนวันนี้เขารีบแต่งตัวเพื่อจะออกไปรับนูรีมายังอพาร์ตเมนต์เพื่อทำเซอร์ไพรส์นั่นเองครับเมื่อชาวยากำลังจะลงลิฟต์จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นภายในห้องเขาจึงรีบกลับเข้าไปเอาในทันทีแต่ด้วยความรีบนั้นชาวยาก็ได้เสียบกุญแจคาไว้ที่ประตูหน้าห้องก่อนที่จะรับสายจากนูรีนูรีก็ได้ถามว่าเมื่อไรจะไปรับเขาชาวยาก็ได้ทำเป็นอ้างว่าเดี๋ยวกำลังจะไปรับแล้วนี่รอก่อนบ่ได้กันนี่ที่เขาต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเพื่อจะเซอร์ไพรส์นูรีให้เธอประทับใจนั่นเองครับเมื่อวางสายเสร็จชาวยาก็กำลังจะเดินไปที่ประตูแต่ประตูมันก็ดันมาปิดเองซะก่อนนี่ไงความบรรลัยมันก็เลยได้เริ่มขึ้นจากตรงจุดนี้ชาวยาทำลูกบิดพังทำให้เปิดประตูห้องออกไปไม่ได้เขาพยายามงัดแงะประตูอยู่หลายครั้งมันก็เปิดไม่ได้สักทีชาวยาจึงเดินไปหาเครื่องมือต่างๆภายในห้องเขาก็ได้ลองพยายามงัดมันดูอีกสักครั้งหนึ่งพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตามชาวยาจึงได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจแต่พูดได้ไม่กี่คำแบตโทรศัพท์มันก็หมดไปซะก่อนเขาก็เลยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตอีกครั้งหนึ่งชาร์จได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละไฟก็ถูกตัดไปแบบงงๆอีกครั้งเขาเริ่มมีอาการหัวร้อนก็เลยไปพังประตูอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลแถมยังพลาดไปทุบมือตัวเองอีกนี่สิเจ็บชะมัดเลยจากนั้นเขาก็พยายามตะโกนเรียกยามอยู่ตรงที่ระเบียงห้องแต่ทว่าเขาอยู่สูงมากเกินไปบวกกับเสียงรถบนท้องถนนจึงทำให้ยามที่อยู่ข้างล่างไม่ได้ยินเสียงของเขานั่นเองครับชาวยาก็ได้ลองเอาแบตโทรศัพท์ไปตากแดดเพื่อหวังจะให้โทรศัพท์กลับมาใช้งานได้อีกครั้งแต่มันก็ไม่เป็นผลอีกเช่นเคยเขาพยายามตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่มีใครได้ยินจนเวลามันผ่านไปในตอนกลางคืนเขาเหลือเพียงขนมทานเล่นและน้ำอีกครึ่งขวดชาวยาต้องรับประทานเพื่อประทังชีพของตัวเองต่อไป ตกเช้ามาไฟฟ้าและน้ำประปาก็ยังถูกตัดอีกเหมือนเคย ชาวยาก็เลยจะลองพังประตูอีกครั้งหนึ่งทั้งงัดทั้งโยนของทุกอย่างเพื่อพังประตูแต่มันก็ไม่มีวี่แววที่จะเปิดออกมาได้เลยชาวยาก็เลยทำการยกทีวีภายในห้องโยนมันออกไปจากระเบียงเพื่อหวังว่าจะมีใครได้ยินและเห็นมันแต่กลับกันลุงยามที่เฝ้าอยู่ด้านล่างกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างชาวยาสังเกตไปเห็นรังกระดาษที่วางอยู่บนหลังตู้เขาฉีกมันออกเป็นแผ่นๆแล้วก็ใช้ยาสีฟันเขียนลงไปในลังกระดาษเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากคนด้านล่างเขาโยนมันลงไปจากระเบียงครั้งแรกมันตกลงไปบนหลังคาบ้านครั้งที่สองก็ตกลงไปบนดาดฟ้าตึกสูงพอจะเขียนเพิ่มอีกยาสีฟันก็ดันมาหมดสักก่อนชาวยาก็เลยใช้เลือดที่มือของตัวเองมาเขียนแทนลงไปในกระดาษทดลองโยนไปอีกครั้งมันก็ตกลงไปที่ดาดฟ้าของชาวบ้านที่มีคนอาศัยอยู่เขารู้สึกมีหวังขึ้นมาในทันทีชาวยาก็นั่งเฝ้าดูจนพระอาทิตย์ตกดินและในขณะนั้นก็มีชาวบ้านขึ้นมาเก็บผ้าที่ดาดฟ้าแต่ด้วยความมืดมิดที่บดบังทำให้เขาไม่เห็นกระดาษขอความช่วยเหลือจากชาวยาในตอนกลางดึกชาวยาก็ได้เดินไปหยิบขนมที่เหลืออยู่แล้วก็เหลือบไปเห็นหนูอยู่ตัวหนึ่งเขาก็เลยจะวิ่งหนีมันก็ดันวิ่งไปชนกับขอบประตูแล้วก็สลบลงไปซะงั้นเวลาก็ผ่านไปจนถึงเช้าชาวยาตื่นมาและพบว่าน้ำมันกลับมาไหลอีกครั้งแล้วแต่ทว่าจะเดินเข้าไปดื่มสักหน่อยก็ไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะว่ามันมีหนูอยู่ตรงนั้นพอดีและสุดท้ายน้ำก็หยุดนิ่งไปอีกครั้งต่อมาชาวยาก็ได้ทำการ DIY หนังสติ๊กขึ้นมาหนึ่งอันเขารอจังหวะให้ผู้หญิงคนเดิมมาที่ดาดฟ้าแล้วเขาก็จะยิงมันลงไปแต่ทว่าเมื่อยิงลงไปแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้ยินเสียงก็จริงแต่เขากลับคิดว่าเอ๊ะอะไรกันนี่ผีหลอกหรือเปล่าวะเนี่ยและแผนการครั้งนี้มันก็ใช้ไม่ได้ผลอีกตามเคยเวลาก็ผ่านไปชาวยาก็ได้ฉีกเสื้อผ้าของตัวเองออกเป็นชิ้นๆแล้วก็นำมันไปติดที่ระเบียงเป็นข้อความขอความช่วยเหลือแล้วก็ได้ใช้หม้อเคาะส่งเสียงเพื่อหวังว่าจะมีใครเห็นเขาและได้ยินเสียงมันพอตกเช้ามาลุงยามก็ได้มาเห็นเศษลังกระดาษขอความช่วยเหลือจากชาวยาแต่โชคร้ายที่ลุงยามอ่านหนังสือไม่ออกเขาก็เลยไม่ได้สนใจมันและเหมือนว่าชาวยาจะมีความหวังขึ้นมาอีกนิดผู้หญิงที่มาเก็บเสื้อผ้าก็สังเกตไปเห็นข้อความช่วยเหลือของชาวยาเธอเกิดมีความสงสัยขึ้นมาก็เลยถือลังกระดาษมายังตึกที่ชาวยาอยู่และก็ได้มาถามกับลุงยามว่ามีใครอาศัยอยู่ที่ตึกนี้หรือเปล่ามีคนต้องการความช่วยเหลือนะแต่ลุงยามก็บอกว่าไม่มีใครอยู่บนตึกนี้แล้วก็ได้ไล่ให้เธอรีบกลับออกไปซะซึ่งลุงยามก็ไม่รู้เช่นกันว่ามีคนอยู่บนตึกจริงๆเพราะว่าผู้ดูแลไม่ได้บอกกับลุงยามเอาไว้ตั้งแต่แรกแต่เหมือนว่าแม่สาวคนนี้ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นักเธอก็เลยแอบขึ้นไปดูให้เห็นกับตาแต่ขึ้นไปได้ไม่กี่ก้าวก็รู้สึกหลอนขึ้นมาในทันทีเธอก็เลยรีบเดินกลับบ้านไปนอนดู Netflix เหมือนเดิมดีกว่าส่วนชาวยาที่เฝ้ารอความหวังอยู่ก็รู้สึกสิ้นหวังขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเห็นเธอคนนี้เดินกลับบ้านไปมือเปล่าต่อจากนั้นชาวยาก็ได้จุดไฟเผาเสื้อผ้าของตัวเองเพื่อหวังว่าจะมีคนมาเห็นเข้าแต่ความซวยก็กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งไฟมันก็ลุกลามเข้ามายังในห้องของเขาชาวยาจึงพยายามดับไฟไปจนถึงเช้าทำเอาเกือบตายกันไปเลยทีเดียวเชียวชาวยาเริ่มมีอาการจิตหลอนขึ้นมาในหัวอาหารและน้ำก็ได้หมดลงไป เขาได้ลองกินฉี่ของตัวเองเพื่อประทังชีวิตแต่รสชาติมันก็ไม่ได้เรื่องเลยจนเวลามันก็ผ่านไปเหมือนฟ้าจะเป็นใจจู่ๆก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักชาวยาจึงรีบนำอุปกรณ์ที่สามารถตวงน้ำทุกอย่างไปไว้ที่ระเบียงเขาได้กินน้ำอย่างสมใจและยังมีน้ำที่ตวงไว้สำหรับใช้ในการดื่มไปอีกหลายวันเช้าวันต่อมาชาวยาก็ได้ใช้หนังสติ๊กยิงนกที่บินเข้ามาอย่างในห้องเขาต้องจำใจกินมันเพื่อประทังชีวิตของตัวเองต่อไปและเขาก็ยังได้จับหนูที่ตัวเองกลัวนักกลัวหนามาเป็นเพื่อนคุยแก้เหงาในตอนกลางคืนอีกต่างหากในเช้าวันต่อมาชาวยาก็ได้ใช้เศษกระจกส่องมันลงไปที่ห้องด้านล่างและเขาก็สังเกตเห็นว่าที่ห้องนั่นมันไม่ได้ติดตั้งลูกกรงเอาไว้ชาวยาคิดว่าถ้าเขาสามารถปีนลงไปถึงห้องนั้นได้เขาก็จะสามารถเปิดประตูออกไปจากที่นี่ได้นั่นเองครับเขาจึงเริ่มหาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเอามาตัดกรงเหล็กเป็นอันดับแรกเขาใช้เศษเหล็กเริ่มตัดมันใช้ความพยายามอยู่หลายวันและต้องกินแมลงแถวนั้นเพื่อประทังชีวิตของตัวเองและในที่สุดเขาใช้ความพยายามจนสำเร็จเขาสามารถตัดลูกกรงออกไปได้ชาวยาก็ไม่รอช้าเขาก็ได้รีบปีนออกไปแล้วก็พยายามไต่ลงไปทีละนิดทีละนิดจนมันไปถึงห้องที่ไม่มีลูกกรงแต่อุปสรรคก็มาขวางกั้นเขาอีกครั้งขาของเขานั้นมันสั้นเกินไปทำให้ไปไม่ถึงที่ระเบียงห้องนั้นเขาจึงใช้เข็มขัดของตัวเองมามัดไว้กับกรงเหล็กแล้วก็ค่อยๆโรยตัวไปจนสำเร็จชาวยาก็พังประตูกระจกเข้าไปในห้องแล้วก็ทำการเปิดประตูนั้นออกไปซึ่งนั่นก็ทำเอาชาวยาของเรานั้นโล่งใจมากๆที่เขานั้นสามารถช่วยชีวิตของตัวเองไว้ได้ชาวยาก็เดินลงไปข้างล่างด้วยความอ่อนล้าแล้วก็ได้พบกับลุงยามทั้งสองก็มองหน้ากันอยู่สักพักในใจลุงยามคงคิดว่าไผวะก่อนที่ชาวยาจะเดินออกไปจากที่นี่เวลาก็ผ่านไปชาวยาได้มารักษาร่างกายอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนูรีก็ได้มาหาชาวยาแต่ทว่าเธอนั้นก็ได้แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นก็ทำเอาชาวยาถึงกับต้องเศร้าอีกครั้งเมื่อโดนคนรักหักอกไปแต่เขาก็พยายาม move on ออกมาให้ได้เขากลับไปทำงานเหมือนเดิมใช้ชีวิตแบบ alone เหมือนที่เคยเป็นมาและสุดท้ายเขาก็ได้กลับไปที่ตึกร้างอีกครั้งเพื่อระลึกถึงความหลังการเอาชีวิตรอดของเขานั่นเองครับและหนังก็ได้ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม